มันจะประมวลผลเนี่ยเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะไม่ไม่ได้อันนี้นะของเราเนี่ย กว่า กว่าทำเนียบขาวเขาจะ เอาเราไปใส่เขาเรียกว่าไปใส่เซิร์ฟเวอร์เขาจะตรวจสอบก่อน เขาไม่ให้เราไลฟ์สดเหมือน ของ ขายของเหมือนอากงนะ <laughs> ก็จะต้องเอา เนี่ยเขาจะเอาเข้าเซิร์ฟเวอร์ก่อนแล้วคราวนี้เขาถึงเอาไลฟ์สดของเราเนี่ยเราอยากเห็นเนี่ยต้องเข้าไปอยู่ใน YouTube นักรบดำ มันถึงจะ ออกมา แต่ไลฟ์สดในประเทศเราอ่ะ ไม่มี ต้องเข้าไป YouTube ของ เมืองนู้นแหละ รัสเซียนั่นแหละ <laughs> คนไทยถึงไม่ได้เห็นไง เห็นแค่คลิป คลิปไลฟ์สดเนี่ย เห็นยากหน่อยเพราะว่าเขาปิดว่างกะ ปิดกั้นการมองเห็น งานของเรา คนไทยส่วนใหญ่ก็พอเห็นแล้วก็ มาปามาส เออเขาก็เลยติด ติดไว้ ขนาดเราไม่ได้ทำให้เขาเดือดร้อนเขายังมาด่าเราเลย <laughs> ใช่ไหมเออขนาดเราแค่ถ่ายคลิปเดินเข้า เออปราสาทเมืองต่ำเฉยๆนะเออมันยังมา บอกว่า เออไอ้พวกขายชาติ โอ้ ถ้าขายได้มันรวยตั้งนานแล้ว <laughs> ใช่ไหม ขายชาติก็คือขายประชาชนนั่นเอง เพราะว่าชาติคือประชาชนประชาชนคือชาติ แฟบ แฟบ เดี๋ยวถ่ายรูป โอเค